ฟังสถานีวิทยุมอปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สื่อสารสร้างสรรค์ก้าวทันดิจิทัลเพื่อประโยชน์เพื่อนมนุษย์ ที่นี่สถานีวิทยุมอปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปขอเชิญติดตามรับฟังรายการที่นี่มอค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี่คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานำค้นคว้านำวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชนชาติ เป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้วิทยาศาสตร์ใต้เรื่องปราชญ์วิชาสู่สากล
สวัสดีค่ะ ต้อนรับนะคะเข้าสู่รายการที่นี่มอนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะในช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง เก้านาฬิกาค่ะนะคะ วันนี้มีดิฉันหทัยกาญจน์ เพชรประวัติ รับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ วันนี้ประเด็นที่จะร่วมพูดคุยนะคะในช่วงรอบรั้วมอค่ะนะคะ ก็เรียกว่าเป็นผลงานนะคะ ทางด้านของนะคะสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การอาหารและโภชนาการนะคะ ที่เราจะนำมาพูดคุยค่ะ เนื่องจากว่าได้รับการ จดอนุสิทธิบัตรนะคะ ซึ่งก่อนจะมาจดอนุสิทธิบัตรนี้ก็มีเรื่องราวความเป็นมาจากงานวิจัยที่สำคัญและน่าสนใจจะได้นำมาพูดคุยกันนะคะ เดี๋ยวเรานำเข้าสู่ช่วงแรกกันเลยค่ะ กับช่วงรอบรั้วมอค่ะ
ช่วง รอบรั้วมอ
ค่ะนะคะสำหรับในช่วงนี้นะคะ ได้รับเกียรตินะคะจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจารุวรรณมณีศรีนะคะ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การอาหารและโภชนาการคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้เนี่ยเรียนเชิญอาจารย์มาจริงๆแล้วก็ทราบว่าในเรื่องของงานวิจัยนะมีหลายอย่างเลยนะคะ ที่อาจารย์ได้เรียกว่าทำการวิจัย แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราอาจจะพูดคุยในเรื่องของงานวิจัยบางส่วนนะคะ
ค่ะ
ที่นำมาสู่เรื่องของการได้จดอนุสิทธิบัตรค่ะนะคะ ก็คงจะเรียนถามอาจารย์นะคะ ในประเด็นสองเรื่องสำหรับวันนี้นะคะ อย่างเรื่องของเรื่องแรกเลยค่ะ เกี่ยวกับกรรมวิธีในเรื่องของการผลิตเรียกว่า
ค่ะ
สิ่งที่นะคะนำมาสู่เรื่อง เรื่องของ อ่า การจดอนุสิทธิบัตรเรื่องแรกนี่เป็นเรื่องอะไรอย่างไรคะอาจารย์
เอ่อ
ค่ะ
ใน ในสองเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้เรื่องที่จดอันแรกก็คือเป็น เอ่อ การผลิตสตอดองนะคะ
อืม ค่ะ
ก็เรา เอ่อ เห็นว่าเวลาสตอเนี่ยออกมาปริมาณมากๆ
อืม
เราก็เอามาดองกัน
ค่ะ
แต่การที่จะพกพาหรือเอาไปไหนนะคะอาจจะไม่สะดวก
อืม
เพราะว่าเขามีกลิ่น
อืม อาค่ะ
อ่า
อันนี้เราจะรู้สึกว่าแบบวิถีปกติแล้วเราก็เห็นว่าในพื้นที่เนี่ยเรามักจะแบบว่าบางทีทำสะตอดองหรืออะไรเหล่านี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าปัญหาก็คืออาจารย์บอกว่าเป็นเรื่องของกลิ่น
ของกลิ่น
อา แล้วเป็นที่มาว่าเรานำมาสู่กระบวนการอย่างไรคะอาจารย์
แล้วก็เรื่องของคุณภาพ
อืม อืม
ของแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะคะ
อ๋อ
บางทีเราเห็นอาจจะดูเหมือนเสีย แล้ว
ค่ะ
แล้วก็การบริโภคเราจะทานยังไงนะคะ
อืม
ก็ ก็เป็นจุดหนึ่งที่ไปสังเกตว่า เอ๊ะ เอาสตอดองแล้ว ผู้บริโภคเอาไปทานกันยังไง
ค่ะ
นะคะ ก็เอามา เอ่อ เอ่อ ประยุกต์ดัดแปลงให้เป็นสตอดองที่สามารถบริโภคได้เลย
อืม
ค่ะ เปิด เปิด
ค่ะ
ก็คือตอนแรกก็คิดว่า เออ น่าจะเป็นแค่เอามา
ค่ะ
เอ่อ ทั่วไปเนี่ยก็คือเอามายำ
อืม
แต่ว่า เอ๊ะ มันก็รสชาติแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกัน เราก็หาสูตรหาอะไรที่เหมาะสม
ค่ะ อา
แล้วก็เอามาใส่ในบรรจุภัณฑ์
ค่ะ อืม
เอามาใส่แล้ว
ค่ะ
เราก็จะ จะดูว่า เอ๊ะ จะเก็บรักษากันยังไงให้ได้นานมากขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
จากในเรื่องของ อ่า ตอนแรกก็มองว่าทำยังไงให้สะดวกต่อการทานได้เลย
ค่ะ
แล้วก็ทำยังไงให้เก็บได้นานขึ้น เออตรงนี้เนี่ยอาศัยกระบวนการในการวิจัยแบบ
ค่ะ
อ่า นานไหมคะอาจารย์ หรือว่าอย่างไรกว่าจะได้ตกผลึกออกมา <chuckles> ค่ะ
ประมาณ หนึ่งถึงสองปีนะคะเท่า เท่าที่ทำโครงการวิจัยนี้ค่ะ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ก็ออกมาเป็นสตอดองก่อนว่าการดองสตอเนี่ยทำยังไงถึงจะออกมาทุกครั้งเหมือนกันทุกครั้ง
ค่ะ อา
ก็เอามาตรฐาน
ค่ะ
ทางด้านอาหารมาจับ
อืม
นะคะ ว่าได้มาตรฐาน พี เอช เท่าไหร่
อืม
เอ่อ ดองกี่วันถึงจะได้สีของสตอเป็นยังไง
ค่ะ อา
นะคะ
แสดงว่าก็คือทุกอย่างรสชาติเหมือนกัน ที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้บรรจุภัณฑ์นี่มีทั้งลักษณะของในขวด อันนี้เป็น เป็นพาสเจอร์ไรซ์ไหมคะอาจารย์ หรือหรือ
เป็น
หรือยังไงคะ
เป็นพาสเจอร์ไรซ์ค่ะ
อ๋อ ค่ะ แล้วก็มีเมื่อกี้อีกสักครู่นี้ เมื่อกี้เห็นเป็นภาพเหมือนเป็น ส เป็นในซองแบบ ลักษณะของเป็นซองด้วยไหมคะอาจารย์ หรือว่ายังไง?
อันนั้นเป็นสตอดองอบ
อ๋อ อบแห้งอันนี้จะมีความ
อบแห้ง
ความแบบว่าไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์ตัวเดียว
ค่ะ
แต่ว่ารสชาติโดยรวมเป็น มีความเหมือนต่างไหมคะ?
ถ้าเป็นสตอดองก็คือแค่ว่าเราเอามาอบแห้งนะคะ
อา
แต่ว่าการนำมาใช้เนี่ยก็จะแตกต่างกันกับเมื่อกี้
ค่ะ อืม
เมื่อกี้เนี่ยพร้อมบริโภคเลย
อาๆๆ อ๋อค่ะ
แต่แต่สตอดองแบบแห้งเนี่ยเราเอามาแช่
ค่ะ
แช่น้ำให้เขาคืนรูป
อื
กลับมาเหมือนเดิม
ม
แล้วก็เราก็เอาไป เอ่อ แปรรูปผัดหรืออะไรตามที่เราต้องการได้
อืม ค่ะ เมื่อสักครู่ในพาสเจอร์ไรซ์ อันนั้นคือแบบว่าสามารถทานได้เลย อันนี้เป็นตัวที่ผลิตออกมาก่อนไหม
ค่ะ
ไหมคะอาจารย์ ตัว
อ่า
ค่ะ
ตอนแรกตั้งใจ
หรือว่าควบคู่กัน <chuckles>
ตอนแรกตั้งใจคือตัวสตอดองปรุงรสค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ตัวนี้มีความพิเศษตรงที่ว่า
อืม
เราต้องการยืดอายุให้ได้นานขึ้น
ให้ได้นานขึ้น
ให้ได้นานขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เราประยุกต์วิธีการปกติพาสเจอร์ไรซ์เนี่ย
อืม
เอ่อ โดยทั่วไปเนี่ย สิบวัน
ค่ะ
สิบวันอาหารโดยทั่วไป
อืม ค่ะ
ก็จะเริ่มไม่ ไม่ ไม่ไม่ดีละ
คุณภาพเขาเริ่มจะ อ่าลดลงไปอา
เปลี่ยนละเปลี่ยนละ
ค่ะ
แต่ว่าพยายามที่จะ เอ่อ วิธีการพาสเจอร์ไรซ์อันเนี้ย
อืม
พยายามที่จะให้ เอ่อ ผู้ประกอบการหรือชาวบ้านสามารถทำได้
ค่ะ
นะคะ มันก็มีเรื่องของอุปกรณ์
อืม
บางส่วนนะคะ
ค่ะ
ก็ ก็ยืดอายุได้นานขึ้น
อืม ค่ะ แล้วก็อันนี้เนี่ย เอ่อ เรียกว่านะคะ เมื่อสามารถที่จะเป็นสูตรที่ลงตัวพร้อมทานแล้วเนี่ยค่ะนะคะ เมื่อกี้ได้ยินว่าให้ชาวบ้านสามารถที่จะทำได้ อ่า หมาย หมายส่วน หมายถึงว่าในส่วนนี้มีการมีส่วนร่วมกันอย่างไรคะอาจารย์?
คือ คือตอนนี้เอ่อ
ค่ะ
ตัวพาสเจอร์ไรซ์ตัวนี้ค่ะ
อืม
อาจารย์พยายามหา เขาเรียกว่ากระบวนการในการทำพาสเจอร์ไรซ์
ค่ะ อืม
ที่ คือเราจะไปเชิง sterile
อา
ก็ต้นทุนสูง
อ๋อค่ะ
นะคะ เราก็เอาแบบพาสเจอร์ไรซ์แต่อุปกรณ์ที่ทำพาสเจอร์ไรซ์
อืม
อุณหภูมิอะไรต่างๆเนี่ย ค่อนข้างที่จะ เอ่อ ช่วยให้ เอ่อ ลักษณะของอาหารเนี่ย
ค่ะ
การฆ่าเชื้อหรืออะไรเนี่ยดีขึ้น
อา
นะคะเป็นการดีไซน์อุปกรณ์ที่มีอยู่
ค่ะ อืม
นะคะ
ก็เลยลงตัวที่
พาสเจอร์ไรซ์
อ่า Pasteurize นะคะ อ่า นะคะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของผลิตภัณฑ์นอกจาก Pasteurize เมื่อ เมื่อกี้ก็มีเรื่องของอบแห้ง อันนี้จะมีเกี่ยวกับเรื่องของสะตอนี่เราก็จะมี สอง สอง อย่างไหมคะอาจารย์
ค่ะ
อา นะคะ แล้วก็ทั้ง ทั้ง สอง กรรมวิธีนี้ก็คือสามารถที่จะทำให้ทุกอย่างนี้เก็บได้นานขึ้น
ใช่ค่ะ
นะคะ เออ
ตัวสตอดองอบแห้งเนี่ยเรา
ค่ะ
อันนี้คือเป็นผลพวงมาจากที่ทำโครงการวิจัย แล้วทีนี้สตอดองที่เราหลังจากทำวิจัยเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะ
อืม ค่ะ
ก็เลย
อืม
มีความคิดว่าถ้าเราทำแบบอบแห้งเนี่ยจะเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ก็เลยไปหา condition สภาวะในการอบ
อืม
นะคะ ว่าอบปริมาณ เอ่อ อุณหภูมิเท่าไหร่
ค่ะ
เวลาเท่าไหร่นะคะ ที่จะทำให้สตอดองเนี่ย
อืม
แห้งแล้วก็เอามาคืนรูป เอ่อ เนื้อสัมผัสสีนะคะ ก็ไม่เปลี่ยนแปลงไปมาก สามารถ
อืม
เอ่อ เหมาะสำหรับคนที่อาจจะอยู่ไม่ใช่อยู่ที่ทางใต้เนาะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะ
อาจจะมะ แบบว่าถ้าเกิดว่าอยู่พื้นที่อื่นภาคอื่นแล้วอยากจะทานก็สามารถที่จะเหมือนจัดส่งอะไรก็สะดวกด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ <chuckles> นะคะ
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ มาถึงอีกเรื่องหนึ่งค่ะนะคะ ก็เป็นงานที่ได้รับการจดอนุสิทธิบัตรเช่นเดียวกันค่ะนะคะ จะขอพูดไปถึงเรื่องของสูตรขนมถ้วยฟูกันบ้างดีกว่า
ค่ะ
นะคะ สำหรับในส่วนของสูตรขนมถ้วยฟูในรูปแบบแป้งสำเร็จรูปและกรรมวิธีในการเตรียมผลิตภัณฑ์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยนะคะ มีจุดเริ่มต้นการวิจัยอย่างไรคะอาจารย์ในเรื่องของเกี่ยวกับสูตรขนมถ้วยฟู อืม
เอ่อ จริงๆแล้วเราใช้ชื่อขนมถ้วยฟูนะคะ
ค่ะ
ใน ในเชิงวิชาการ
อืมค่ะ
แต่จริงๆลักษณะขนมอันนี้คือขนมปัม
ค่ะ อ๋อ บ้านเราก็คืออาจจะเรียกว่าขนม
บ้านเรา
ขนมปัง
ขนมปัม บางบางที่ก็เรียกขนมขึ้น
ค่ะ เออค่ะ
นะคะ
อาจจะเรียกต่างกันไป แต่ก็คืออันนี้คือตัวเดียวกัน <chuckles> ค่ะ
ใช่ค่ะ ทีนี้ในใน
ค่ะ
ในขนมอันนี้อาจารย์มาเห็นตามท้องตลาดเนี่ย
อืม
ทำบางครั้งเนี่ยความคงที่
ค่ะ
ของรสชาติกลิ่น
อืม
นะคะ ความนุ่มก็ไม่เหมือนกันเลย ไม่คงที่
อืม
แล้วก็ไปเจอเจ้าหนึ่งที่
ค่ะ
ที่คุณยายเนาะ คุณยายอายุมากแล้ว ก็ไปเจอปุ๊บก็คือชิมแล้วก็อร่อย
ค่ะ
อร่อยมาก
อืม
ก็เลยติดตามคุณยาย ขอไปเรียนรู้ก่อนว่ากระบวนการที่เขาทำมาตั้งแต่ต้นเนี่ยทำยังไง
อืม อา ค่ะ
ก็คือเป็นการหมักแบบธรรมชาติ
อืม
โดยใช้เชื้อจากธรรมชาติเลย
ค่ะ
อ่า คือเรา เรารู้แล้วว่า
อันนี้แบบดั้งเดิมที่ ที่ทำ ที่คุณยายทำให้ดูใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ศึกษาวิธีการทำ ก็เลยมองอยู่ว่าตัวหนึ่งที่สำคัญที่จะทำให้ขนมนี้ขึ้นนุ่มอย่างเงี้ย ก็คือเชื้อจุลินทรีย์
อืม อืม
เราก็เลยมาคัดแยก
ค่ะ
คัดแยกเชื้อจุลินทรีย์ที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
แล้วก็มาทำให้เกิดเป็นกล้าเชื้อผง
อืม
กล้าเชื้อผง
อันนี้คืออะไรคะอาจารย์
กล้าเชื้อ
บางคนอาจจะ อาจ อาจจะไม่ ไม่คุ้นศัพท์ <chuckles> ทาง ทางแบบว่าวิชา
เป็นเป็นเหมือนกับ
วิทยาศาสตร์อา
เอ่อเหมือนยีสต์ทำขนมอย่างเงี้ยเป็นผงๆ
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ตัวเนี้ยมันมีลักษณะเฉพาะก็คือมันมีเชื้ออยู่สองตัวที่ทำงานร่วมกัน
อืม ค่ะ
นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวดู ดูภาพประกอบลำปำไปนิดหนึ่ง
<laughs> ขนมปัง
ค่ะ ขนมปัมอา
นะคะ
ขนมปัม ค่ะอาจารย์
ค่ะ ก็ เราก็จะรู้ว่ามีเชื้อ
อืม
อยู่ยังไง เขาทำหน้า
ค่ะ
ทำหน้าที่ร่วมกันยังไงถึง
ค่ะ
ขนมตัวนี้ถึงอร่อย
อา
ถึงจะนุ่มแล้วก็มีกลิ่น
ถึงจะต้องทั้งนุ่ม แล้วก็อาจจะมีความฟู แล้วก็กลิ่นด้วยใช่ไหมคะอืม
มีฟูมีกลิ่นเฉพาะ
กลิ่นเฉพาะ
ค่ะ ก็เลยมาทำเป็นกล้าเชื้อผง
อา
กล้าเชื้อผงเนี่ยมันก็มีกระบวนการในการทำเป็นผงๆออกมานะคะ
ค่ะ อืม
ก็เราก็ได้มา พอได้กล้าเชื้อผงสองชนิดมาแล้ว
ค่ะ
เราก็ต้องหาสูตร สูตรของขนมเนี่ยที่มันทำได้ง่าย
อา ค่ะ อืม
ทำได้ง่าย เพราะว่าปกติเนี่ย เอ่อ ชาวบ้านก็จะใช้น้ำตาลโตนดเคี่ยว
อืม
อ่า ก็สีก็ออกมาประมาณนี้
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อ่า อาจารย์ก็เลยมาปรับสูตรนู่นนั่นนี่
อืม
ก็กลายเป็นสูตรที่เฉพาะลงตัว
อืม
บวกกับเอาเชื้อจุลินทรีย์ทั้งสองชนิดเนี่ยมาใส่
ค่ะ
มาใส่ด้วยกัน
อืม
กลายเป็นแป้งสำเร็จรูป
อ๋อ กลายเป็นแป้งสำเร็จรูปขึ้นมา
ค่ะ
จากเดิมที่แบบว่าต้องอาศัยแบบวิธีการอะไรต่าง ๆ นะคะ มันก็เกิด ทำให้เกิดความ ความง่ายในการที่จะทำ
ทำ
ทำขึ้น แล้วก็สูตรก็มีการเรียกว่าลงตัว
ลงตัว
ค่ะ
ปกติขนมอันนี้
ค่ะอาจารย์
ชาวบ้านทำเนี่ยใช้เวลาสองวัน
อา โอ้โฮก็สอง
สองวันนะคะ
วันเลยใช่ไหมคะ
วัน วันวัน
คนที่ทานแบบว่าแป๊บเดียวกลืน
<chuckles>
แล้วก็อร่อย แล้วก็หายไปเลย จะไม่ทราบนะ <laughs> ทำ สอง วันเลย
ค่ะ
นะคะ ค่ะ
วันแรก
อาค่ะ
ก็จะบดแป้ง บดแป้ง
อืม
อ่า ได้แป้งออกมา
ค่ะ
วันที่สอง เขาก็มาเริ่มที่จะทำ
อืม
นะคะ
คือต้องอาศัยขั้นตอน ระยะเวลา
ค่ะ
กระบวนการ
แล้วก็มีกระบวนการที่หมักแป้ง
ค่ะ อืม
ชาวบ้านใช้ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง
โอ้โฮ ค่ะ
ถึงจะได้เอาไปนึ่งนะคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้พอเรามาทำกล้าเชื้อ มาทำแป้งสำเร็จรูปรวมกันเรียบร้อย
อา ค่ะ
ผู้บริโภคสามารถเอาไปทำ
อืม
ได้ด้วยตัวเองภายในหนึ่งหนึ่งชั่วโมง
ภายใน ภายใน หนึ่ง ชั่วโมง โอ้โฮ ค่ะ แล้วก็เรียกว่า
นะคะ
เอ่อ ทำให้อะไรที่ฟังแล้วยาวนานอาจจะดูแบบยากนะคะ ร่นลงมาเหลือเพียงแค่
ค่ะ
หนึ่ง ชั่วโมงก็ออกมาแบบนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
เออ นะคะ
อาจารย์จะมีคลิปมีคลิปนะคะมีคลิป
ค่ะ อืม
ก็สามารถศึกษาในคลิปได้
ค่ะ อืม
แล้วก็ทำไป
ค่ะอาจารย์คะ
นะคะ
รบกวนสอบถามนิดหนึ่ง แล้วในเรื่องของกลิ่น เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าบางทีมัน เดิมเนี่ยมีกลิ่นเฉพาะ ตัวนี้จะ
ค่ะ
ตัวนี้จะ จะ จะมี มีอย่างไรไหมคะอาจารย์
จะมี มีกลิ่น เพราะว่าเราคัดแยกเชื้อตัวที่ช่วยในการสร้างกลิ่นรส
ค่ะ อ๋อ อืม
นะคะ
ค่ะ
พร้อมที่จะใส่เข้าไปแล้วนะคะก็ก็จะยังคงเดิม
อืมค่ะ อืม ค่ะ อันนี้เนี่ยก็ใช้ ใช้เวลานานไหมคะ ในเรื่องของ ง งานวิจัยตัวนี้
งานวิจัยตัวนี้ค่อนข้าง
<laughs>
เป็นซีรีส์ที่ยาวนาน
โอ้เชิญ อาจารย์บอกว่าใช้ว่า คำว่าซีรีส์เลยนะคะตอนนี้เราขมวดกันแบบว่าสั้น
ซีรีส์ค่ะ
ๆ <chuckles>
ตั้งแต่ คือทำมาเรื่อยตั้งแต่ปี
ค่ะ
ห้าสาม
อืม ค่ะ
ก็ ตั้งแต่คัดแยกเชื้อ
อืม
หากระบวนการทำกล้าเชื้อ
ค่ะ
เป็นผง เป็นผงแล้วก็หาสูตร
อืม ค่ะ
หาสูตรได้ครบ ก็เอามารวมเป็นแป้งสำเร็จรูปประมาณ
อืม
สี่หรือห้าซีรีส์
ค่ะ
<chuckles>
<chuckles> นะคะ เป็นที่มานะคะ แล้วหมายถึงว่าหลังจากที่เราได้ตัวนี้มาเนี่ยค่ะ คือตอนนี้ก็เรียกว่าผู้ที่เขาอาจจะสนใจในเรื่องของการอยากจะทำขนมปังเนี่ยอาจารย์
ค่ะ
นะคะ แล้วก็สนใจในเรื่องของ อ่า ผลงานอันนี้เนี่ยนะคะ ตอนนี้เรา เรามีการแบบว่าจำหน่ายหรืออะไรแบบนี้ด้วยไหมคะอาจารย์ หรือว่าต่อยอดอย่างไรให้กับผู้ที่สนใจด้วยไหมคะ เผื่อว่าบางคนเขาต้องการเรื่องของการประกอบอาชีพหรืออะไรแบบเนี้ย
คือจริงๆแล้ว
ค่ะ
อันเนี้ยเป็นจดอนุสิทธิบัตรไปแล้ว
อืมค่ะ
ก็ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อนะคะ
อ๋อค่ะ อืม
กับ กับหน่วยงานของมหาลัยก็คืออุทยานวิทยาศาสตร์
ได้ใช่ไหมคะ อืม
นะคะ
ค่ะ
ก็ ก็พูดคุยเรื่องของการนำไปใช้ได้ค่ะ
อืม ค่ะ นะคะ ก่อนที่จะคุยตรงนั้นต่อเนี่ยนะคะ พูดถึงเรื่องของคำว่าอนุสิทธิบัตรกันนิดหนึ่งอาจารย์นะคะ บางคนก็อาจจะได้ยินคำว่าสิทธิบัตร อนุสิทธิบัตรอานะคะ
ค่ะ
อันนี้คือนำไปสู่เรื่องของการจดอนุสิทธิบัตรแล้วในสองเรื่องที่เราพูดคุยกันมาเนี่ยนะคะ อ่ามีที่มาอย่างไร
ค่ะ
แล้วก็โดยความสังเขปของความหมายอนุสิทธิบัตรคืออย่างไรคะอาจารย์
คือจริงๆแล้วอนุสิทธิบัตรนะ
อืม
ถ้าอาจารย์จำระยะเวลาไม่ผิดก็คือเขาก็จะมีอายุการคุ้มครอง
อาค่ะ อืม
ความรู้ เอ่อ องค์ความรู้ตรงนี้ในการกระบวนการอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
นะคะ ถ้าจำไม่ผิดก็คือประมาณ สิบ ปีนะคะแต่ถ้าเป็นอนุ
อืม
เอ่อ ถ้าเป็นสิทธิบัตร
ค่ะ
จะคุ้มครองนานกว่า คิดว่ายี่สิบ
อืม
ปีนะ
ค่ะ นะคะ ก็เรียกว่า อ่า อันนี้นี่คือ สอง งานวิจัยที่ตอนนี้ได้รับการจดแล้ว หรือว่าก่อนหน้านี้มี มีอย่างอื่นด้วยไหมคะอาจารย์
ก่อนหน้านี้ก็จะมีอยู่ประมาณ
ค่ะ
ประมาณ อาจารย์มีทั้งหมด เจ็ด เรื่องนะคะ
โอ้ ค่ะ อาจารย์มีทั้งหมด เจ็ด เรื่อง อันนี้เป็น
ค่ะ
เป็น สอง เรื่องใน ใน เจ็ด ใช่ไหมคะอาจารย์ที่เราพูดถึง
ค่ะ
อืม นะคะ ก็นำมาสู่เรื่องของการจดเป็นอนุสิทธิบัตรแล้วนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการนำไป อ่า ต่อยอดสักนิดหนึ่งค่ะอาจารย์ ทั้ง ทั้ง สอง เรื่องเลย เชื่อว่าบาง บางคนนะคะ อ่า อาจจะได้รับชมและมีความสนใจ อาจจะ อ่าไปที่ทางภาคหรืออย่างไรคะอาจารย์
ค่ะ คือบาง
หรือหรือยังไงคะ <laughs> ค่ะ
บาง บางเคสนะคะบางเคสอย่าง
ๆ
อย่าง อย่าง เอ่อ สตอดองเนี่ยก็เคยมีมี
อืม
เอ่อ ผู้ประกอบการติดต่อมาทางที่อุทยานวิทยาศาสตร์นะคะ
ค่ะอ๋อ อาค่ะ ค่ะ
แล้วก็บาง บางเรื่องนะคะ อย่างอย่างล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความลับทางการค้า
อืม อืม
ก็ติดต่อมาที่อาจารย์เอง
อ๋อค่ะโดยตรงใช่ไหมคะ?
นะคะ โดยตรงแต่เราก็ส่งต่อไปให้ที่อุทยานวิทยาศาสตร์เป็น
อืม
ให้ เจ้าหน้าที่เป็นคนดำเนินการตามขั้นตอนน่ะค่ะ
อา อา ค่ะ นะคะ เพราะว่า เอ่อ ในส่วนของ สอง เรื่องนี้เราก็มองว่าในพื้นที่ภาคใต้บ้านเราเลยนะคะอาจารย์นะคะแล้วก็มีอย่างหนึ่งที่อาจารย์บอกว่า
ค่ะ
สะตอในพื้นที่ก็มีเยอะนะคะ
เยอะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยยังเป็นอะไรที่ไม่คู่เฉพาะคนใต้ แต่ว่าบางอย่างแล้วพอทำกรรมวิธีหรืออะไรที่ทำให้มีความทั้งลงตัว แล้วก็มีความเสถียรในเรื่องของทั้งรสชาติ แล้วก็สามารถที่จะทานได้สะดวกอย่างที่เราได้เห็นไปเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เผื่อว่าบาง บางคนก็อาจจะมองในเรื่องของนำไปสู่เรื่องของการต่อยอดใน ในส่วนอื่นๆนะคะ แล้วก็เรียกว่าทางมหาวิทยาลัยเองเราก็เหมือนเป็นองค์ความรู้
ค่ะ
ในเรื่องของงานวิจัยด้วยนะคะอาจารย์
ค่ะ
เผื่อว่าบางคนเนี่ยอยากจะมา อ่า ขอดูหรือว่าในเรื่องของศึกษาแบบดูเป็นองค์ความรู้อะไรมันก็สามารถติดต่อทางภาคได้ไหมคะอาจารย์
ค่ะ มาคุยมาพบมาอะไรกันได้ค่ะ
เอามาคุยได้ อืม ค่ะ นะคะ จริงๆแล้วงานวิจัยของอาจารย์เมื่อกี้อาจารย์บอกว่ายังมีอีกหลายเรื่อง
ค่ะ
นะคะ เรื่องอื่นๆเนี่ยเราก็อาจจะได้มีโอกาสมาพูดคุยต่อไป แต่ว่าในห้วงนี้อาจารย์มีอะไรที่จะได้เพิ่มเติมไหมคะ เอ่อ เกี่ยวกับผลงานต่างๆ
เอ่อ ผลงานวิจัยนะคะ
งานวิจัยค่ะ ค่ะ
ก็มีอยู่หลายเรื่องนะคะอย่างเช่น
อืม
กล้าเชื้อผง
อืม
ที่สำหรับหมักน้ำส้ม ผลิตน้ำส้มสายชู
ค่ะ อาค่ะ
นะคะเรื่องนี้ก็พยายามที่จะเอาไปใช้ประโยชน์นะคะในชุมชนเพื่อ
อือฮึ ค่ะ
เห็นถึงความเป็นไปได้ แล้วก็เอาไปใช้ได้จริงนะคะ
อืม
ส่วนเรื่องอื่น ๆ ตอนนี้ก็มีเรื่องของ ส่วนมากจะเป็นเครื่องดื่มนะคะ
ค่ะ
เครื่องดื่มจาก เอ่อ วัตถุดิบในท้องถิ่น
อา
น้ำมะพร้าวบ้าง
ค่ะ
หรือ ทุกอย่าง ที่เป็น วัตถุดิบ
<chuckles> ค่ะ
<chuckles> สามารถ เอามาหมักได้เนี่ยอาจารย์ก็พยายามประยุกต์แล้วก็ทำนะคะ
อืม ค่ะ
อย่างที่เห็นในภาพไหม
อา มีในภาพนี้ใช่ไหมคะ?
<coughs> เห็นในภาพอันนี้ก็เป็นเนื้อ เนื้อตาลโตนดสุก
ค่ะ อัน
ที่เป็นส่วนเปลือกที่เหลือง ๆ อะค่ะ
อา
เราก็เอามาหมักเป็นน้ำส้มสายชู
ค่ะ อืม อืมค่ะอาจารย์
ก็อีกรูปแบบหนึ่งนะคะอันนี้ค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ อันนี้ อันนี้แบบว่าสีก็น่าทานนะ อาจารย์ <laughs> ที่ดูนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ เอ่อ นำมาสู่เรื่องของทำเป็นน้ำส้มสายชูเหรอคะอาจารย์ หรือว่า
น้ำส้มสายชูค่ะแต่
ค่ะ เราอาจจะไม่คุ้นใน
ข้อ
ในเรื่องของสีของเขานะคะ
สี สี
อา นะคะ ดูเหมือนน้ำส้มเลยทีเดียวอาจารย์ <laughs> สีของตาลอา
<laughs> บางคนคิดว่าน้ำส้มมาขอซื้อตอนทำวิจัยนะคะ
ค่ะ อืม
ก็สามารถเอาไปใช้ในน้ำสลัด เพราะเขาก็ให้สีที่สวย
อ๋อ ค่ะ อันนี้ก็คือรสชาติก็คือแบบเป็นน้ำส้มสายชูเลย
ค่ะ ใช่
อืมค่ะมีความเข้มข้นขึ้นไหมคะอาจารย์
อาจจะ
จากที่เรามอง
เข้ม เข้มข้นแล้วก็มีกลิ่นของ
อา ค่ะ
เนื้อตาลโตนด
อืม
เบา ๆ
ค่ะ
เบา ๆ ค่ะ
อืม ก็สามารถที่จะไปใช้อะไรได้บ้างนะคะ อาจจะเป็นในสลัด
ในสลัดได้
แล้วก็อาจจะเป็นเมนูอื่นๆอืม
ใช่แล้วแต่
หลากหลายแล้วแต่เลยเนาะ
แล้วแต่สร้างสรรค์ค่ะ อาหารได้หมด
<chuckles> ค่ะ ก็เรียกว่าเป็น เป็นเหมือนสูตรน้ำส้ม
ค่ะ
นะคะ อ่า แล้วมีอย่างอื่นด้วยไหมคะอาจารย์ที่ตอนนี้อยู่ระหว่างกระบวนการในเรื่องของงานวิจัย
ยัง กระบวนการ ค่ะ ตอนนี้ก็จะมีพวกคุกกี้
อา
นะคะ คุกกี้ทำมาจาก
อ่าคุกกี้ค่ะ
แป้งกล้วยหิน
ค่ะ อาเดี๋ยวเราจะมีภาพตัวอย่างให้
นะคะ มีไหม
ให้ ให้ได้ชมสักครู่
น่าจะไม่มีน่าจะไม่มี
มีไหมคะอ๋อ ไม่มีนะคะ ค่ะๆ
<chuckles>
ค่ะ แล้วอันนี้คือแบบว่าเป็นคุกกี้ที่ทำจากกล้วยหิน
แป้งกล้วยหิน
แป้งกล้วยหิน อ่า ต้องฟังให้ดี <chuckles>
แป้งกล้วย
แสดงว่าต้องมีกรรมวิธีมา มาเป็นแป้งก่อน
มาทำ ใช่
อืม ค่ะ ตรงนี้มี เอ่อ แรงบันดาลใจอย่างไรคะอาจารย์ ที่มองเราอาจจะ อ รู้สึกว่าเป็นผลไม้แล้วนำไปสู่เรื่องของ ฟังว่าเป็นเบเกอรี
ค่ะ
ค่ะ
ก็แป้งตัวนี้เนี่ยเรา
<chuckles> ค่ะ
เราก็มีกระบวนการที่ผลิตแป้งออกมานะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็มีความรู้สึกว่าแป้งตัวนี้ เอ่อ น่าสนใจนะคะ เขามีโมเลกุลมีขนาดของขนาดเนี่ยของแป้งเนี่ย
อืม ค่ะ
ค่อนข้างจะเนียนนะคะ
อืม
ก็มองว่าเอาเบื้องต้นเลยทำอาหาร
ค่ะ
แต่อย่างอื่นก็น่าจะประยุกต์ได้ต่อไปนะคะ
อืม
แต่ว่าแป้งตัวนี้จะมีลักษณะก็คือเขาเรียกว่ามี resistant starch
อืม
แป้งที่ทนทานต่อการย่อยนะคะ
อืมค่ะ
หมายความว่าเราทานไปปุ๊บ การ การแปรสภาพ
อืม
ในกระบวนการย่อยเนี่ย
ค่ะ
การเกิดน้ำตาลก็จะช้า
ค่ะ
นะคะ
คือปกติมันอาจจะไวกว่านี้ใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะเออแต่ตัวนี้ก็พิเศษขึ้นมา
ก็ ไว ไวค่ะแป้งตัวอื่น เราทานไปปุ๊บ
ค่ะ
น้ำตาลก็จะน้อย
อื
ก็เหมาะสำหรับคนที่อาจจะเกี่ยวกับโรคเบาหวาน
ม
แต่อยากทานคุกกี้
อ๋อ อ๋อค่ะ
หรือเราเอาไปทดแทนใน ในคุกกี้ทั้งหมดเลย ในแป้งทดแทนแป้งสาลี
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเหมาะสำหรับคนที่แพ้กลูเตน
โอ้โฮค่ะ
นะคะ ก็ได้หลาย หลาย
ได้ได้หลายประโยชน์หลากหลายนะคะ
ค่ะ
ตัว ตัวนี้ก็อยู่ในขั้นตอนไหนอย่างไรแล้วคะอาจารย์
ตัวนี้จะเป็น
ความคืบหน้าค่ะ
เอ่อ เทคนิคกระบวนการก็จะอยู่ในเรื่องของความลับทางการค้า
อ๋อค่ะอืม
ค่ะ ก็ก็ ก็อยู่ในช่วงที่มีบริษัทที่สนใจ
อืม
ติดต่อเข้ามา <chuckles> แล้วค่ะตอนนี้
<chuckles> ฟังแล้วก็น่าสนใจอย่างมากเลยจริง ๆ นะคะอาจารย์อืม
ค่ะ
ค่ะ นะคะ มีหลายอย่างค่ะนะคะ ในเรื่องของงานวิจัย เมื่อสักครู่นี้ก่อนเราเข้ารายการอาจจะ ด พูดคุยกับอาจารย์ก็ยังมีอีกหลายเรื่องเลยนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าวันนี้เนี่ยด้วยเวลาเราก็อาจจะได้นำเสนอกันประมาณนี้ก่อน อาจจะมีโอกาสอื่น
ค่ะ
ๆ นะคะ จะได้มาพูดคุยงานวิจัยยังมีหลายเรื่องที่
ค่ะ
ที่สำคัญแล้วก็น่าสนใจ แล้วก็เป็นประโยชน์ด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยนะคะ อ่า เวลาหมดแล้วจริง ๆ สำหรับรายการที่นี่ มอ ค่ะนะคะ ต้องขอบพระคุณนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์จารุวรรณ มณีศรีนะคะ จากสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การอาหารและโภชนาการ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็โอกาสหน้าอาจจะได้นะคะ เรียนเชิญอาจารย์อีกครั้งหนึ่ง วันนี้ต้องขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะสำหรับรายการที่นี่มอนะคะเราก็จะเจอกันในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง เก้านาฬิกาวันนี้นะคะดิฉันหทัยกาญจน์ เพชรประวัติค่ะนะคะและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์จารุวรรณ มณีศรีนะคะต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี่คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานำค้นคว้านำวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่ง